ทำสิ่งนี้ ห้า นาทีทุกๆวันคุณจะดูดีขึ้นหรือ น้ำหนักคุณจะหาย ก็คือเวลาเรา จะอาบน้ำหรือเวลาเราจะนอน ให้คุณนะครับ ดูแลตัวเองโดยการ บิดตัวหมุนซ้ายหมุนขวาหรือ เดิน เดินนะครับเดินไปเดินมาเดินไปเดินมานะครับจนตัวเองรู้สึกว่า เบาลงหรือรู้สึกว่าผ่อนลงก็ค่อยไปนอน ทำสิ่งนี้นะครับทุกๆวันห้านาที หุ่นคุณ ชีวิตคุณ สุขภาพคุณ น้ำหนักคุณจะลดอย่างละนิดอย่างละนิดอย่าเห็นว่าเป็นเรื่องเล็กๆนะ แต่มันได้ผล ฝากให้คิดเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดแท็บให้กับเพื่อนที่คุณรักด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญอย่าลืมติดตามครูฟิลิป และกดใจให้ด้วย ขอบคุณ